ปาไปดูปฏิบัติการกู้ชีพแม่น้ำปิงครับ เจียงใหม่ทุ่มสุดตั๋ว เร่งขุดลอกเพิ่มความลึก 2 เท่า รับมือน้ำหลากตอนปลายปี เรือดูดทราย 14 ลำ พร้อมกับรถแบคโฮแหมกว่า 30 คันครับ เร่งขุดลอกแม่น้ำปิงที่ไหลผ่านเขตตั๋วเมืองเจียงใหม่ ดูดเอาตะกอนดินและก็ทรายเพื่อเพิ่มความลึกจาก 2 เป็น 4 เมตร รวมทั้งขยายความกว้างของแม่น้ำปิงเป็น 40 เมตร โดยทำงานกันทั้งเมื่อวันเมื่อคืนครับ เพื่อเตรียมพร้อมป้องกันน้ำท่วมเขตตั๋วเมืองเจียงใหม่ พื้นที่ชุมชนและก็เขตเศรษฐกิจ ในช่วงฤดูน้ำหลากที่คาดว่าจะเกิดช่วงในเดือนกันยาถึงตุลาที่กำลังจะถึงนี้ครับ โดยการขุดลอกแม่น้ำปิงครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปี 2555 ผ่านมา 13 ปี๋ สายน้ำก็ได้พัดพาเอาตะกอนดินมาทับถม โดยเฉพาะในเขตตั๋วเมืองครับ เยียะหื้อท้องน้ำเนี่ยตื้นเขิน พื้นตี้ฮับน้ำน้อยลง การระบายน้ำผ่านตั๋วเมืองเป๋นไปได้จ๊า สาเหตุสำคัญของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในเมืองเจียงใหม่ โดยการขุดลอกเตื้อนี้เป๋นไปต๋ามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันตี้ 11 มีนาคม 2568 ตี้อนุมัติงบประมาณหื้อดำเนินการอย่างเร่งด่วนในพื้นตี้ลุ่มน้ำเจียงใหม่ เพื่อกำจัดสิ่งกีดขวาง เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และก็ลดความเสี่ยงจากอุทกภัย มีเป้าหมายขุดลอกแม่น้ำ ความยาวกว่า 41 กิโลเมตร ครอบคลุมตั้งแต่อำเภอแม่แตงไปจนถึงอำเภอสารภี โดยตั้งแต่วันตี้ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาเริ่มมีการขุดลอกแม่น้ำปิงตอนกลางครับ ตี้ไหลผ่านเขตตั๋วเมืองเจียงใหม่ เป็นระยะทางประมาณ 16.5 กิโลเมตร ก่อนจะขุดตอนบนตอนล่างของเมืองเจียงใหม่ รวมระยะทางตึงหมด 41 กิโลเมตร โดยทุกช่วงของการขุดลอกตั้งเป้าแล้วเสร็จภายใน 75 วัน ถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกที่มีความจำเป็นและก็เร่งด่วนในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง เพื่อสร้างความปลอดภัย และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนริมฝั่งแม่น้ำปิงในระยะยาว เนื่องจากสาเหตุอุทกภัยในอดีตเนี่ยส่งผลหื้อเจียงใหม่ต้องสูญเสียงบประมาณค่าเยียวยารวมกว่า 10,000 ล้านบาท ขณะที่งบประมาณที่ใช้ในการขุดลอกโครงการครั้งนี้เพียงร้อยละ 3 เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการจัดการภัยพิบัติภายหลัง